วันเสาร์ขอพูดถึงความรักคนวันเสาร์เอาเรื่องแรกที่นึกขึ้นมาในหัวได้กันเลยคนวันเสาร์นะตั้งใจฟ,ฟังให้ดีนะการมีความรักของเรานั้นนะแบ่งเป็นสองช่วงช่วงของการ แรกเจอมันก็อาจจะเต็มไปด้วยความหวังที่จะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตแน่นอนเลยมันรักมันชอบมันพอใจแล้วก็ลึกซึ้งเข้าไปในใจจน เกิดภาพของความชัดเจนว่าเอานะเราจะร่วมชีวิตกับคนคนนี้ยวันเสาร์นี่ปกติเลยจะพยายามมองใครนานๆเพราะว่ากำแพงในใจเยอะพอสมควรเนนะี่ยด้วยความที่วันสาร์เคนนิ่งๆแล้วก็จริงจังดังนั้นเวลาที่มีความรักเนี่ย มันจะค่อยๆซึมลึกเข้าไปไม่ถึงนเต้นหวือหวาแต่ว่ารู้สึกว่าพบกับใครแล้วเนี่ยจะให้ทั้งใจทุ่มเททั้งชีวิตจะเป็นเรื่องทรัพย์สินเงินทองเรื่องหัวจิตหัวใจที่ให้เข้าไปหมดสิ้นจะไม่เหลือให้ตัวเองนะค่อยๆให้เข้าไปจนวันหนึ่งวันษาจะ คนพบว่าเราไม่ค่อยเหลือหัวใจไว้รักตัวเองเท่าไหร่งนั้นรักคนอื่นแล้วก็กลับมารักตัวเองบ้างนะวันเสารนะทีนี้ประเด็นสําคัญก็คือไอ้ช่วงแรกที่เรามั่นใจอ่ะพอมั่นใจเสร็จก็ตัดสินใจที่จะให้ความรักทั้งหมดกับคนคนนี้ตัดสินใจเสร็จใช่ไหมก็ ลงมือทําให้เป็นรูปธปรรมเพราะว่าโดยนิสัยคนมันเสานั้นชอบทําให้เห็นซึ่งมันก็ไม่ได้เรื่องที่ผิดหรอกแต่ระวังการทุ่มเทยะนนั่นถึงตอนเล่นพนันนะสมมว่าเราเล่นพนันเราต้องพนันอะไรบางอย่างมันก็มีคนนิสัยหลายอย่างไนงะ บางคนก็กระเม็ดกระแหมแค่อยๆวางเดิมพันทีละนิดบางคนบอกไม่ได้หรอกเรามั่นใจมากเราเทที่เรามีทั้งหมดอ่ะทั้งกองอ่ะเข้าไปเดิมพันเลยทสานสานี้ก็เผื่อเหลือเผื่อขาดได้บ้างเก็บไปสบางส่วนได้ไหมเสร็จแล้วก็มาดูในส่วนของ ชีวิตที่หลังจากใช้ชีวิตคู่มาแล้วจริงๆประเด็นของวันเสาร์มันจะต้องไปอยู่ตอนที่จะมีคู่แบบแต่งงานหรืออยู่ด้วยกันแบบมั่นคงต้องกลั้นใจนิดนึงนะคําว่ากลั้นใจเดืออนะไรบางทีอ่ะต้องทําไม่รู้ไม่ชี้กับบางความรู้สึกที่ว่า เวลาเราอ่ะจะมีความรักไม่ตัวเราก็คนที่เป็นคนรักเราคนใดคนหนึ่งหรือทั้งคู่มีนแวโ้้มสูงว่าต้องทําให้อีกคนหนึ่งเสียใจก่อนที่จะมาเจอกันหรือพูด,ดง่ายๆเราอาจจะต้องเลิกกับใครบางคนเพื่อมารักกับคนคนนี้หรือคนที่เป็นแฟนเราอาจจะต้องไปเลิกกับใครเพื่อมารักกับเรา มันก็จะมีคนที่ต้องเสียใจจากความรักของเราไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งอะอุปสรรคเยอะก่อจะได้มีคู่พอจะได้เป็นคู่กันนะเพราะย้ำอีกทีนึงว่าถ้าเอาแค่เป็นแฟนความรักนะั่นจะไม่ยากหรอกแต่ถึงขนาดจะเป็นคู่อยู่กินด้วยกันแบบมั่นคงเนะี่ยต้องฝ่าฟันตรงน,นั้นไม่ค่อยรับรื่นหรอกนะจังหวะเริ่มแรกก็ไม่รับตื่นแล้วแล้วจังหวะที่ เป็นคู่ไปแล้วแล้ว,ลวก็อยู่กินด้วยกันเนี่ยมันจะมีบททดสอบมันจะมีคนที่พยายามเข้ามาสอดแทรกตรงกลางบางทีจะเข้ามาทางเราคนเป็นสาวบางทีก็เข้ามาทางคนรักของเราคนเป็นสาวที่มีคนรักอยู่แล้วเนี่ยโอ้เป็นคู่แต่งงานอยู่กินก็นแล้วแต่ มันก็จะเริ่มเกิดอาการผิดปกติทางอารมณ์ขึ้นจากที่ตัวเองเคยนิ่งเคยมีความสงบในอารมณ์ก็เริ่มจะหวั่นใจในแง่ที่ไม่พออกพอใจว่าเอ๊ะทำไมคนรักเราคู่รักเราถึงไม่ค่อยใส่ใจเราแล้วไปฟังคนอ,นอื่นมากขึ้น ทำไปทำมาเอ๊ะฟังคนอื่นมากขึ้นไปถึงขั้นที่ให้ควาสมสำคัญกับคนอื่นมากกว่าตัวเราเอ้าวทาไปทํามากลายเป็นว่าเรานี่ถูกยื้อแย่งความรักความสัมพันธ์ไปจนกระทั่งกว่าจะรู้ตัวในที่สุดวันเสาร์อาจจะถูกทอดทิ้งให้อยู่คนเดียวถึงแม้ยังอยู่ด้วยกันในบ้านแต่อยู่ใน พื้นที่จํากัดของตัวเองเราตัวเองก็ไม่เคยพูดซะด้วยสิอพูดน้อยอยู่แล้วอธิบายน้อยอยู่แล้วก็เข้าใจกันน้อยดังนั้นก็ต้องทำสามอย่างถ้าเป็นอาจารย์นะอย่างแรกเลยเนี่ยรู้จังหวะเวลาว่าเรื่องที่เราจะเจอเนี่ยถ้าเป็นรอบแรกกเจออายุยี่สิบเจ็ดเริ่มพบหาใช่ไหมแล้วไป ตกแต่อยู่กินด้วยกันตอนสามสิบอันนี้มีโอกาสเป็นคู่แท้แต่ถ้ารอบนี้อยู่ด้วยกันเป็นคู่แท้ไปแล้วแต่มันเกิดเหตุการณ์ต้องวนกลับมาอีกรอบนะึงเราจะเจอสามสิบห้าอีกครั้งหนึ่งตอนอายุสามห้านะแล้วก็ไปตกลงปองใจสามสิบแปดแต่วันเสาร์เนี่ยเป็นวันพิเศษอย่างหนึ่งคือหลังสามสิบแปดไปอ่ะบางคนมั่นคงไปเลยแต่ก็ต้องคอยแก้ปัญหานะหรือบางคน อาจจะต้องมีอีกรอบหนึ่งค่อยมาปรึกษาส่วนตัวเพราะว่าในบรรดาบันเสาร์เหมือนกันเนี่ยว่าสนามันก็ต่างกันไปว่าจะเจอเดือนไหนของปีไหนเช็คได้โดยใช้วันเดือนปีเกิดของเราคนรักถ้ารู้เวลาด้วยก็ดีไหม่รู้ก็ไหม่เป็นไรพอรู้ต้นลึกหนาบางของดวงเราดวงคนรักเสร็จใช่ไหมไอ้รยนก็จะทําการเสริมดวงให้เราจะเลือกที่จะรู้อย่างเดียวเราไปบริหารเองก็ได้ โดยอยากจะเสริมดวงความรักให้มีทั้งความสุขแล้วก็มีทั้งการเงินการทองระดับต้นเนี่ยให้หาเงินได้กันคล่องไม่ไปสนใจมันอื่นถ้าระดับสูงเสริมดวงใช่ไหมก็ผูกดวงชะตาชั้นสูงยกดวงชะตาคู่ขึ้นไปให้เหนือคนอื่นได้พอดวงชะตามันถูกยกคู่สูงขึ้นไปนะ ผลลัพธ์ก็คือคนอื่นมันก็ไม่สามารถที่จะคว้าหรือจะเอื้อมมาถึงดวงของเรากับคนรักได้เพราะว่าเราคนรักเนี่ยจะมีดวงที่อยู่ในระดับที่สูงเกินกว่าคนอื่นเขาจะมาเอื้อมถึงดังนั้นคนเสาเนี่ยต้องให้ความสำคัญนะกับเรื่อง ชีวิตคู่เพราะย้ำอีกทีหนึ่งก่อนมีความรักมันก็ต้องไปบริหารจัดการคนรักเก่าหลังมีมีคู่แล้วมีความรักแล้วก็ต้องไปคอยระมัดระวังที่จะรักษาคนรักเอาไว้ได้ทั้งนี้ก็ยังไม่นับหน้าที่การงานหรือสิ่งที่เราอยากจะทำให้มันสำเร็จเป็นภารกิจของเราดังนั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของอาจารย์เองตรวจดวงชะตานะความรัก รู้แล้วก็เสริมดวงชะตาให้มีความมั่นคงทั้งคู่หรือจะเอาชั้นสูงเลยคือไม่ให้มีใครเนี่ยคว้าหรือเอื้อมเข้ามาถึงก็ได้เช่นเดียวกันนับจากวันที่เรารู้นับจากวันที่ได้บริหารจาัดก,การความรักชีวิตรักเราเมันก็จะมั่นคงแล้วเราก็จะได้มีสมาธินะไปทำสิ่งที่เราอยากทำให้มันสำเร็จดังใจปรารถนา ตามอุดมการณ์ของคนที่เกิดในวันเสาร์